โอเค เมื่อกี้ก็เป็นรถต๊อกนะครับ แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขออภัยถ่ายไม่ครบสามคันนะขบวนเจ็ดเพราะว่าออกมาถ่ายไม่ทันจริงๆ เลยเห็นแต่ท้ายๆก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปเมื่อวานก็มีไปดูก่อนได้นะครับ ไม่ผิด ขออภัยที่ถ่ายไม่ครบนะขบวนเจ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งอัลสตอม ซี หนึ่งสี่หก
โปรดสอบถามที่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีบัตรประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านในรถ
ก็ขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ่ายขบวนเจ็ดไม่ครบทุกคันเนาะ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะไม่โกรธกันนะครับเนาะเพราะว่าบางทีถ่ายไม่ทันก็เป็นแบบนี้แหละ
มีผู้โดยสารนำสิ่งของ
โอเค ออกได้ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จากส่งผู้โดยสาร สถานีบาง
ก็
สถานี
เอ่อไปโดนทั้งขบวนเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งสองที่ทับกิจมานะครับ รถก็เลยเสียเวลามานะครับ จากก่อนหน้านี้ประมาณยี่สิบกว่า ก็ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกว่าเหมือนกันนะครับ ขออภัยจริงๆถ่ายไม่ครบเลยขบวนเจ็ดวันนี้ แต่ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็รู้แล้วแหละว่าขบวนเจ็ดมันมีแค่สามคันนะครับ ก็คือแดววัวเนี่ยสามคัน บางทีก็มาสี่คันนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมาสามคันมากกว่า ไปสวยงามฮะ